ก็บนดอกหนึ่ง เนี่ยดอกหนึ่ง มีอีกไหมคะ สองดอกอู้ลู่เลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พาเข้าป่า ปั๊บฟีน ปั๊บฟีนอีกแล้ว <laughs> ปั๊บฟีนกับแม่ลังมาหับ <laughs> พามาเบิ้งมื้อนี้อันน่ะเห็ดดำเขาดอกน้อยโพดแล้วค่ะเนาะเขาก็เลยมาเก็บเห็ดผึ้งเก๋าลักก้อนมื้อนี้ค่ะ ฮะ ก็ยังว่านี่เด้มันเลี้ยงกันอยู่นี่ก็ยัง <laughs> พ่อเห็ดว่าใดก็พากันลืมความเบ้าพี่น้องค่ะไปพี่น้องค่ะเก็บกันเลยจ้า เอาวึ่ง พอตะออแต่แอะเนี่ย มึงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปตัดขาใช้กันอุ้ยเน่า บ่เอา นี่ตามนี่มันแซ่บ โอ้ย ซากไปเก็บอันนะ อีหยังก็ล่ะ ซากไปเก็บเห็ดดำน้อย ว่ามันโลกก้าไหม ว่ามันลงนาไหมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยดอกนี่เนาะ ว่ามันนั่นน่ะ โอ้ยว่ามันโลก้าไหม เก็บเมิดคิงอะโลด นอนกอดกระเป๋าน้ำห้อนเมิดคืน มีแต่อีฟินล่ะเมียบ่เป็น คุณนุ้ยเพิ่นนั่นส่งให้เบิ่งมึงนะพี่น้องค่ะ คุณนุ้ยเพิ่นส่งให้เบิ่งเมื่อวานนี่ มันยังบ่มี นั่นใส่ถุงมือคนละข้างอีกแล้ว
เฮ็ดแดงกันห่างๆอ่ะยาย
หืม
เมื่อมาก็มากินเห็ดแดงห่างๆแต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้สมบูรณ์แบบมันเน่า
โอ้ยกำลังขึ้นหลายตะปุติปิอยู่วึก
เออนี่แม่นเบิดเอารอดพี่เฮ็ดหยังอะลูก มาดมคักแท้ ฮะ มาคือแนวนี่แกงแซ่บ ผู้ใดบ่มักนางมักโอ้ยหลามมาดมเฮ็ดทำไมเถอะ ดอกนึงพุ่นนี่ เก่งเหรอวะ มาหาเห็ดบ่มึงอะ
<laughs> หาเห็ดตัวเจ้าของพาหาเห็ดไหม
เห็นเห็นไม่เคยว่า
มันกำลังขึ้นตะปุติปินี่
อืม
ขาแมงพี่น้องเอ้ย
ว่าเห็ดอันนี้แม่งก็กินแซ่บ แต่เห็ดอย่างอื่นแม่งมันบ่กิน บ่แซ่บ
ขาอมน้ำว่าเป็นขาแมง
อืม
พ่อผิด
ฝนตกหลายเด้อ
ฝน ฝนทำโอ้ยฝนทำมันนะโอ้ย
ฝนมันหึม
ฝนมันหึม เว้าหยังก็เว้าบ่ถูกจักเทีย คุณยายหนึ่งเพิ่นหักเอาแต่หัวมันด้วย
หลัง
มึงเนี่ยดอกน้อยๆตะเอ้อตะแอะนี่ สิได้เอามีดกิ้มเอาติ สั้นดอกมันสิหักเด้
มีปัญหา
นั่น
ปีน
นั่นมึงเนี่ยพี่น้องค่ะอุ้ยงามหลาย
อ้าวกินผักที่รักได้ไหม นี่งานเต็มเหมือนกัน
นี่ คนอยู่ อุ้ย ไม่ยัง เนี่ย คอ
เดี๋ยวถ้าคุณเป็นย่างกลับลงไปย่างกลับมาดีกว่า
ดอกหักคอลอกแค่แรเลย ฮะ
ข้างหลังอ่ะ
ทำไม
ขากลับเป็นยางลงไป
พุ่นทางพุ่นก็หลาย
เห็นบ่ง่ายงาม เอออย่าลืมนะหนึ่งดอกนึง
เออ อุ้ยหลายดอกโพดบึง
น้ำตาข่อยก็สิบ่ออกเต็มแล้วบ่นะตอนนี้บ่
อุ้ยไม่ยังไม่หักดอกเด่นคลอกแค่แลอยู่ฮะ
ต้องมาใส่ฟินดอก
หืม
ก็สิบ่แม่นอีฟินดอก
บอบอบอ
ฟินบ่กินเห็ดฟินเป็นมังสวิรัติบ่ก็บ่แม่น
มึงเนี่ย
กินบักถั่วเมื่อคืน
เอาดอกนี้เน่าซ้ำ ฮะ มือลุ้นจังอันนี้กันกับเราไหม นี่ค่ะพี่น้องค่ะงามงาม สวยสวยงามงาม ใช่ละฟิน เดี๋ยวเห็นต้องมองอยู่ทางไหน ขึ้นเต็มอยู่นี่น้อยกำลัง ดอกละคำเนาะพอดีเลย เอาซ้ำนี่ล่ะมันแซบคันมันอันดอกบานละท้องเขียวแล้วมันบ่แซบ พูดแม่ไอ้ฟินสะอ่อนเห็ดเกาลัก
อืมอืมงามคือหยัง
มาพอทันนั่นเห็ดอัน เพิ่งเท่า อุ้ย พุ่น พี่ดอกนึง เอ้ย ไม่อย่างนี่ เนี่ยสองดอกนี่จังสิได้นี่ ตะโอ้อยู่โอ้เจ๊เฝ้าคอสิหัก มีอย่างนี่ พุ่น
สนไหนสนไหน
นี่เฮ็ดจื้อฟื้ออยู่นี่ เก่าลัก <laughs> เลี้ยงกันใส่ไล่
บ่ค่อย อันซ่อนเห็ดส้มมันอยู่ไส
พูนอยู่ลมๆพูนห้าเอาแม่ตุปุนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่น
อ๋อ
เอาฟิน
โอ้ย แล้วก็ต้องย่างไก่ในเขาป้าย
<laughs>
มันมีรถ
เออชุมโลกจิตค่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ยสองดอกเอาสองดอกพนะดอกนี่เท่าแล้ว นี่ <laughs> ฟินฟังว่าฟินล่ะ หัวแรงใจวายเลยฟินเอ้ย มันลาแล้วเด้ <laughs> ใส่รองเท้าบ่ใส่ถุงเท้า สวยๆจ้ะ ดอกนี่ดิเป็นได้ได้บ่นี่ คุณน่ะไง ผสมงาม แมนป้าหลายแหงจักสิไปทางไหนแน่มันก็ไปว่าทันเนาะ จักสิไปป่าจักสิไปทะเล ตรงนี้ โอ้ยฝุ่นดอกหนึ่งเห็นแต่หัวมันแมนบ่นะ โอ้ โอ้โอ้ ไปทางใดก้อนฟินเฮา โอ้ย หัวอีหลีอีหลอเนาะหัวเกินเท่า เกินว่าเปื่อยแล้ว นะ มาห่วงขาขามันเป็นกระดันนี่ ขามันแกน โอ้ย ตกใจฟิน ดอกนี้แม่ไอ้ฟินว่าเห็นตีว่าหัน อุ้ยเท่าแล้วเฉพาะนางบ่เอา แล้วสิหัวสัก อุ้ยพี่น้องค่ะ นอนต่อ กำลังขึ้นมากอกแม่เก๊ก มาฟิน มันคือบ่พอ บุ้ยพี่น้องค่ะ ได้พอเนาะ อยู่ใส่ราคา ว่าไง โอ้ บ่ให้เน่าก็อยู่บ่ได้โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย ต่อไป มันโผล่ขึ้นจากดินบ่ได้ยังวะ ก็พี่ ดอกบักใหญ่ เห็ดเกาลักน้อยนี่ตะออดตะแอะ มันที่เมียไอ้ก้อนเดียแลนกลับไปกลับมาอยู่เศร้าแหบแหบปะนี่แม่นปะ คุณน่ะ <laughs> คุณแลนไปหาแม่ดิปะนี่ ขี้กันอยู่ใส่เห็นต้านเพอเวอร์นี่ ตรงนี้ ดอกบักยาย เตี้ยๆคือข่อยนี่พี่น้องเอ้ย ที่ได้อย่างบ่นี่ป๊าด แม่สร้างลูกสร้าง เออปุ้ย พวกนี้ สวยงาม สวยงามอลางช่าง เออ เห็ดตุ๊บปุ๊อยู่นี่ แน่นแน่น อุตุอีติ เมื่องานงามๆมันจะได้อย่างวะนี่ เลี้ยงเออเฮ้ออย่างนี้นั่น อืม อืม เน่าเด้อค่ะเด้อ บึ้ง สามดอกบึ้ง หลังคาแดง บอ พออุ้มลุ่มนี่ <laughs> พออุ้มลุ่มนี่ คุณน่ะ จักที่เท่าบ่ดอก อันนี้ได้นี่ แน่ใจเลยว่าได้นี่ น้องฟิน แต่สองดอกนี้เป็นยังไงฟิน สองดอกนี้สิได้ให้เฮาบ่ เออ นี่ซุปนี่ แน่นดี แน่นดีแน่นดี เอ้ย มาก้มเก็บเห็ดละ เป็นซอดซอดแซดแซด ฮะ เออ แดงใจวายอยู่อันนี้บ่ได้แล้วนี่ เบิ่งอันนี้กันนี่ หูยตรงนี้อันนี้ได้อยู่ ขาอมน้ำแล้ว พูดนะ อมน้ำเด้อค่ะเด้อ พูด มาช่วงออกไม่ไหม้ดิแดงใจวายจีวีพุ่นแล้ว แดงใจวายถูกใจพวกหัวหล่อน ไอ้ เสียงโชคดีเด้ นั่นน่ะ คุณดอกหนึ่ง เนี่ยดอกหนึ่ง มีอีกไหมคะ สองดอกอู้ลู่เลยจ้า ว้ายนี่ตุ่มหนึ่งฟิน เดี๋ยว จังไปตัดขาใส่กันค่ะ สิจังไดยังว่าคนอยากแลนอีฟินวะ ออกตะเมาะเตะแม่ ฟินเลย อยู่นี่ละ ขายาวๆตุปุติปิ เก็บข้าวเดียวได้หลายแล้วค่ะ ได้เยอะแล้ว เห็ดน้ำหมากมีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่พี่น้องขางามเลยมีอีกไหมเป็นอย่างนี้ไส้ไหมไส้มีดมีดขออนุญาตขุดเลยตัดเลยค่ะดอกสิหักนั่นสวยสวยงามงามแบบเอี่ยมอ่องไม่มีหนอนเลยจ้าพี่น้องค่ะพากลับแล้วเด้อค่ะเด้อเบิ่งเห็ดได้ก็เลยมีแต่ดอกงามๆตุปุติปิค่ะช่วงนี้เห็ดเกาลักกำลังออกลายเห็ดเผิ่งก็มีค่ะเห็ดเผิ่งหวานเขาก็มีมานำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า